จะไกลเท่าไหร่ไม่ใช่ประเด็นครับผมเพราะว่าเราส่งใจถึงกันอยู่แล้วนะฮะ
นี่ปากหวานอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีด้านหลังด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก ดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงานกับวงสอนสุพรรณ
ครับผม
ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมขอบคุณพี่แขกนะครับผมพี่ๆนักดนตรีทุกๆคนเลยนะครับ
ครับ
วันเนี้ยวันนี้ไม่ใช่วงสอนสุพรรณแล้ว
สวัสดีครับ
วงใคร
นี่
เราจะร้องแค่เพลงเดียววงนี้
เฮ้ย
แล้วก็จะกลับ
อะไรหลายเพลงหน่อย
จะกลับบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
ฝากคณะกรรมการวัดหลายๆวัดที่มาดูวันนี้ด้วยฝากน้องนันเอาไว้ด้วยนะครับนะในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
ขอบคุณครับ
เลยก็อยู่ตรงนู้นฝากก็ด้วยฝากก็ด้วยนนน่ะ
ขอบคุณครับ
ปีปีหน้าปีหน้าป๋าแกบอกเอาน้องนันมาอีก
ขอบคุณครับ
ปรบมือกับคณะกรรมการวัดหน่อยครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแม่เก็บตังค์ตั้งแต่วันนี้เลยปีหน้าเจอกันอีก
ใจเย็นดิ อ่ะเดี๋ยวให้น้องมอบอีกเพลงช้าอีกสักเพลง
ครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงตัวเองสักเพลงนะครับ
ครับ
เป็นเพลงช้าครับผมจริงๆก็มีแต่เพลงช้าแหละครับไม่มีเพลงเร็วครับเพลงตัวเองครับผม
ครับผม เดี๋ยวอยู่กันที่เนี่ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวทำเพลงไวให้